ตกวางปีฝนแรงเคยกินแกงได้กินปน ลูกสาวนาคนจนได้กังโกปึงฝ่าหอดปีหน้าเห็ดจังใด ยานเดนอยานแต่ได้นั่งให้พ่อปั่นไก่ตาตูมทงกุลาเมืองสีภูมิกวาดีเป็นบางช่วง แถวเมืองสวงวดินดังตามสายทางรถวิ่งผ่าน เมืองจตุลพักพิมานบ้านอีโคดอีงองมีผางองได้วานดำ หลอกไปทางไฟกำบานอยู่ผมคำผงเมืองมหาสารคามหอดบ่มีฝนลงเบิ่งทงแปนบ่มีกา และแห่งเพราะปานเดือนหาติดดินแดนเออเออเอ้ยเฉียดขอนแจนโอ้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  ละทงสาวเอน้องแปนมีน้ำเปล่าสู่เพิ่นก็พอได้ดอกสอยฝน มือจังหนึ่งฟังเสียงฝ่าห้องจนจากฝนแล่นไปทางใด โพ้นพิสัยเมืองหนองคายไก่ฟังคงบ่มีน้ำเอ้ย แถวหน้าท่ามอุบลพุ่นเมืองพิบูลว่าฝนทรงแม่นหน้าโน้นหน้าทงดีไปหมดตลอดเคียงอำเภอเครื่องหอดยโส สาวเมืองหยดสนุกแตงเพศโกพอบ้านเพิ่นฝนดีบอละบือว่าปีผู้สาวเหงาทรงมงย่อนทงนาบ่มีน้ำบาทาถามลุงสุดแขวแถวเซกาวานามลวงเขตติดต่อบ้านโคกวงเบื้องกอเขาซ้ำกะบง บ้านดอนยุ่งบ้านโน้นคอกันทละวิชัยน้องหมักแปบแกบพ่อป่านปากอึงเผาตกหอดเดือนสิบเพ่งจังเห็นเมฆคันตั้งเข้าไว้ความสิเวา แม่นบ่มีโอ้ยเด่นน้อง เอ้ยปีฝนแรง
โอ้ โอ้ โอ้ย เสียงเอ้ยเสียง เสียงหมอลำดังพ่อปานแสงฟ้าจนคนย่านลาคาง ผู้มาจ้างย่านหอกกา เพศแพ้ว่าสิบ่มีปัญหาเรื่องราคาขันคาจ้างวางใจไว้ ข้าบ่หลาย วางใจไว้ ข้าบ่หลายโอ้ย โอ้ ยละนาง แล้วมาบ้านนี้แม่เอ้ยแม่โตมาในยุคนี้หมอลำหมู่ก็มีหลาย ซอกระจายสถานี ล้วนแต่หมอลำ เรื่อง บางคณะมีแต่ลำคุยเครื่องโฆษณาอยากได้ค่าเอาเงินจ้างโฆษณาบอกกันเขียนออดไปว่าเป็นแชมป์ภาคอีสาน เพจแพ้วางบอกแค่จังสันจะท่าทานก็เคยเห็น พันเปอร์เซ็นต์ทางผลงานภาคอีสาน ในเรื่อง ยอง กันเป็นท้องก็เต็มร้อยบ่เป็นท้องบนกี่กลัว พวกหมอลำต่อตัว บ่มาแอบอ้าง คนมาจ้างบ่เสือถือ พวกลูกหลานอยู่ได้มาสมือย้อนความซื่อถือสัตย์เอาผลงานลงวัดข้าแต่ตัวไว้ล้วน บ่เคยมีนายทุน บ่เคยมีนายห่างอยู่น้ำกันฉันน้องพี่แม่นางเครื่องนักดนตรี มีแต่ญาติพี่น้องในกองเอาเป่าพา พวกนักร้องหมอลำทั้งคนไว้ตั้งหานบ่ใหญ่บอนให้สับสนพวกมีเสียงหรือคนต้นล้วนแต่คนน้อใน กาย แล้วโปรดบังใจที่ไปจ้างให้วางใจเถิดน้องพี่ท่านอาจารย์บันเทิงกับตันทีมเลือดนักสู้พระเอกหูดอกสือนา หมอลำดีทั้งไฟกำเมืองนำกำกาลสินศิลปินเมืองโปงลังให้ตานวางใจไว้ ศิลปะสันไทย หมอในโลกของมูลเก่าอีสานเฮาบ่ทันเปลี่ยนพวกลูกหลานที่จะลอสืบเนื่อง นั่นลำ แม่ลาตะกอน ยนั่นลำ แม่ละต่อก่อนเด้อแฟนเด้อ น้อ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ละนาง
แล้วมามานี่แม่เอ้ยแม่ ว่าบทก่อนซึ่งทนเยี่ยมเตรียมมาวางทางกลม ให้เป็นหางเป็นหอมคือพยอมคนเขา ขอน้ำเธอ บอกหมูเป็น แล้วฝากในเด้อเจ้าแค่ในเด็ดเขตเมืองสยาม ฝากเป็นอามทีมงาน ผ่านเท อย่าไล่ลา แล้วเดินนำทางสายนี้เป็นว่าดีกะจังนี้มีงานจ้างกะใจอุ่นอาศัยเพิงใบบุญสถาธรรมนำส่งอยู่ดูแนมทางอย่าห่างลาน ไก่ป่านางเป็นคนสอดกระตานสันสอดคำว่าหยา พอเกษาประพันมังได้ว่าไป ทำนอง เขา แล้วจากสำเนาฉบับแท้กาลสินธุ์บ่ได้เปลี่ยน คือดังกับดวงเดือนทอแสงลงสู่พื้นวันขึ้นมือ ได้ลำแยง และขอนำใจแฟนอย่าแรงอ่อนพ่อสวยเชียววงหนู อย่าลืมปู่ให้นะแก้วพองที่เคยจำ และอย่าลืมคำโบราณเท่าสินเมืองเฮา มาเชียร์ส่ง กราบบอกข่าวมาสายตรง ให้จันลงสืบไป อย่าให้ ลาง ห่างกระเทิน เด้อยัน โอ้ย เด้อยาย เด้อ
ละมาบ้านนี้ละสิบนิ้วแทนประทีปไทยอาศัยโฮมปนมก่อน คุณมีดอนมันดาให้พลมาเด้อสัว ค
ย้ำฉันล้ำลือล่องสนองแทนพระคุณทานพี่เธอทุนผู้แต่งให้ฉันย่อไว้ที่สูง ละสาธุเด้อ สาธุเด้อคอยฉันรอรุ่งพุ่งส่งขันดังไก่ คุณจอมให้ถึงสามเรื่องคุณเด้อคาย อ้อม ให้มาย่อมาคำลำปองห้องมวนคุณอีสวนนาดนำเอียมร้องให้กองหู เอาละโนแม่ตู่มาจาต่อในนิทาน สาวจันเดอนำฉันบอลแสดงอยู่ใน เรื่อง เพชรสีข้ามบนจัดให้เป็นคน พลอยกำผ้าแม่ ละคำแรงมา มีแต่นางคอมองเอ รอ ทาง แม่ลาหมูแฟนแดนพุ่งพาเลย เออ โอ้ยเด้ น้อง
มาบัดนี้ขี้ฟ้าไหลผ่านทอน ไปกำไฟโบลพาทิศขวัญชัยได้ล่าไลห่างกิวอนมานอนบา เทศกาลกเสร็จสิ้นบุญกฐินทอดผ้าป่า ผมได้มาอยู่ป่าอันแต่วันนี้ตั้งสี่โมง บ่เคยลงไปเล่น น้ำคุยสาวตามคุ้มควงไปบวชเป็นยาคูผู้สาวไปถูกปวงได้เหงาห่วงตั้งสี่เดือน ศึกออกมาอยู่เฮือนกวงเหงาในสวงแค้นจอลอ โอ้ยได้หนอศึกออกมาอยู่เฮือนกวงเหงาในสวงบ่วงบ่ลัน คำแพงรักเขตกันขวัญชัยเศร้า นั่งอยู่เฮือน อดีตรักคาดเคียน บ่ได้ห่วมเฮือนหอบอกให้รอลอรอมอมพนางบ่รออาย น้ำตาลทรายไก่เป็นสมหมักย่อมดองนั่นไก่เป็นหมักม่วง อันความรักหลอกลวงผู้หน่อยควงผู้ไม่สอนไปนอนอ่วมห่วมขะเนย อยากเป็นเคยย่ายเท่า ลูกสาวเล้าวพันใจง่าย หญิงกลไว้ใจด่างพลอยบุญหน่อยเว้า บ่แน่นอนอ่อนซ้อนเด้ เอ้ย สายแน่นเอ้ย